สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปนั่งซาเล้งนะครับ เดี๋ยวไปนั่งซาเล้งเล่นกัน ชมสวนกันไป Let's go อ่าแป๊บนึง
ออกออกอีกเขาเรียกก็เหมือนเหมือนยัง
ออกออกออกแล้วออกแล้วรถออกแล้ว
ไม่ออก
ชึดอ่า ไปเลย นะครับ ที่นี่แก่งหางแมวนะครับ สวนทุเรียนนะครับ นี่เรามาทัวร์ที่แก่งหางแมวกัน อ๋อ นี่ก็จะเป็นคุณตาเล็กนะครับ ดูครับ เจ้าของที่นะครับ เจ้าของไร่นะครับ นาวาเอก เอ้ย นาวาโทอุดมนะครับ เอออิริยาบถท่าทางสนุกสนานมากนะครับ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพา พานั่งต่อ เดี๋ยวพานั่งต่อ อ่า อ่า ขอบคุณมากครับซาเล้ง